กันว่าใครผิดใครถูกนะครับเนาะก็ต้องรอศาลนั่นแหละตัดสินนะครับ
ศาลเดี๋ยวนี้มันใช้ได้ไม่ได้เสาพุกมาแล้วอ่ะ
อะไรนะ
เสาศาลมันพุกมาแล้ว
เสาศาลผุ
เออ
อ๋อก็ธรรมดาแหละศาลอยู่นานศาลก็เสาศาลก็จะผุผมตกใจหมดนะเนี่ยเดี๋ยวอย่าพูดเรื่องศาลนะผมจะติดคุก
<laughs> เอา
<laughs>
ศาลพระภูมิเนาะ
อาจารย์นพภูมิใช่ไหม อ่ะ
เออมันเกี่ยวอะไรกับศาลนู้นเรา
ผมยิ่งไม่อยากเข้าไปอยู่ในคุกเดี๋ยวผมเห็นเขาอยู่ในคุกผมกลัวไง
เอาเข้าไปอยู่เป็นเพื่อนลุงพลไง
ไม่ไปแล้วเนาะ ไหนคุณบอกอยู่ว่าถ้าลุงพลติดคุกจะไปติดแทนอยู่ผมได้ยินอยู่นะ
อ๋อเหรอ ช่วงนี้ฝนตกไปไม่รอด
ไปไม่รอดใช่ไหม
แล้วป้าแตนนะ
ป้าแตนก็กำลังนั่งกินส้มตำอยู่ครับ
นะ
ครับ
ปากดี
เอา
รู้นะแล้วเธออยู่ที่ไหนเนี่ยเพชรบูรณ์กับมุกดาหารมันเกี่ยวกันมันใกล้กันไหมน่ะสกลเนี่ย
มันจะยากหรือเปล่ามันจะยากอะไรแค่เปิดโทรศัพท์ไปช่องป้าแตนก็เจอแล้วนะครับ
ไม่เจอเปิดไปแล้วไม่เจอเลย
แสดงว่าไม่มีเน็ตนะดิ
มี
มีใช่ไหม
ไม่มี
คุณจะเอาชนะผมไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย
<laughs>
<laughs> ขอบคุณมากครับที่โทรมาหานะ
ครับผม
ดูถ่ายทอดสดได้นะครับในช่องสกิจข่าวสารกำลังถ่ายทอดสดอยู่จ้า
ได้ครับ
ครับผมขอบพระคุณครับ ครับ ต่อไปนะครับทนายสายหยุดนะครับก็ติด1 ใน 5เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมนะครับเนาะ ตั้ม ทนายนันชัย ทนายรัชพลทนายเดชาแล้วก็ทนายสายหยุดที่ผมเรียกว่าไอ้เมื่อกี้เนี่ยพูดผิดว่าไอ้ลูกัสเขาไม่มีนั่นหรอกนะครับไม่ติดอะไรกับเขานะครับเนาะ ทนายสายหยุดก็นะครับก็มาดังช่วงคดีอะไรคดีทนายตั้มนะครับที่ทนายตั้มโดนจับนั่นแหละทนายสายหยุดปกติผมก็ไม่เคยได้ยินชื่อทนายสายหยุดนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ ทนายที่ผมบอกว่าเป็นทนายที่เขาเรียกว่าสายพูดบวกอ่ะเขาเรียกว่าคิดบวกครับก็คือทนายรัชพลนะเขาก็แนะนำว่าไม่ต้องเอาทนายดังนะครับมาทำคดีเพราะว่าเอาทนายเก่ง มาทำคดีดีกว่านะครับไม่ต้องเอาทนายดังนะครับอันนี้ก็เห็นด้วยนะครับเพราะว่าตั้งแต่เริ่มคดีมาผมก็เห็นเหมือนกันนะครับมีคนพูดแบบนี้ไม่ต้องเอาทนาย เบอร์ 1เบอร์ 2เบอร์ 3หรอกแล้วก็อย่าไปเอาทนายโซเชียลนะครับเพราะว่าอยู่ในโซเชียลในเก่งจังนะครับเนาะแต่ว่าเอาที่ออกมาที่แท้อาจจะไม่เก่งอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมนั่นก็คือนะครับทนาย รัชพลก็แนะนำว่าเป็นทนายที่ ไม่ต้องมีชื่อเสียงโนเนมก็ได้ขอให้เก่งนะครับอันนี้ก็เห็นด้วยเหมือนกันนะครับเนาะจากผมไม่เคยเห็นทนาย ไปว่าความ นะครับ ให้ ทนายมาว่าความให้ผมนะครับท่านผู้ชมนั่นก็คือทนายเอกนะครับท่านผู้ชม
หลักฐานอะไร DNA แล้วก็ไม่มีอะไร
DNA
แล้วไอ้ลุงพลป้าแตนเนี่ยเขาสู้ยังไง เขารู้อยู่ไม่ใช่เหรือว่าใครทำ
ก็
ฮะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขารู้หรือเปล่าเหมือนกับเขาไม่รู้มั้งครับ
ทำไมเขา สู้แบบยังไงอ่ะ และญาติพี่น้องออกมาแต่ละคนเราพูดกึกกึกกักกักจะพูดให้กระจ่างไปเลยก็ไม่พูดนะ
อืมพูดไม่ขาดประมาณนี้ใช่ไหมครับ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
อืม เหมือนนมอมอำอำอยู่อย่างนั้นใช่ไหม
นั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละก็
ครับ
เชฟยันก็รู้อยู่ตลอดไม่ใช่เหรอที่
ผมรู้อยู่ครับแล้วก็ครับแล้วก็ผมก็ภาวนาบอกว่าเออเขาน่าจะออกมาแฉได้แล้วนะเขาน่าจะมาเปิดได้แล้วแต่
เขาให้สัมภาษณ์ให้ข่าวอะไร นั่นแหละทำไมมันถึงไม่ถึงศาลสองได้ไงไม่ถึงที่ไอ้นี่ได้ไง
ครับ
นะ
ครับ
มัน เฉยอยู่ไอ้ ลุงพลป้าแตนก็ ทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้สู้ยังไงก็ไม่รู้
อืมเนี่ยเขาบอกว่า ลุงช่างบอกว่าลุงจะติดจุดจุดจุดจะออกมาเปิดโปง เปิดเลยครับ
แล้วทำไมไม่เปิดตั้งแต่แรกอะตั้งแต่ยังไม่เข้าล่ะ
หมดเวลาเปิดแล้วมั้งงั้นนะ
มันเล่นที่เล่นท่าเล่นทางอะไรอะ
ครับอืม
ความจริงก็ไม่พูดออกมาเลยมัน
ครับ
ชนไปเลย
ครับอืม
เออ เห็นไหมล่ะ
ครับผมครับผม
มันพลาดขึ้นมาอะไรเนี่ยมันง่ายไหมล่ะทีนี้มันง่ายไหม
ครับอืม
เราก็ลุ้นให้กำลังใจเชียร์อยู่ตลอดนะดูข่าวเชียร์ยันก็มาตลอดนะ
ครับผมอืม พี่มีคนบอกว่าช่องนี้มักหาแต่พวกกระดอถอกเขาว่างั้น
ความจริง
เนี่ยชาบูเนี่ยเขาเขียนมาเขาว่าผมหรือว่าพี่เนี่ย
<laughs> แล้วแต่เขาเถอะ
อ๋อเขาช่างเขาเนาะ
ทางเขาเถอะ
อืมครับ
แต่เราก็โอ้โหลุ้นไอ้พวกฝ่ายตรงข้ามมันก็ทั้งเหยียดทั้งกระทืบ
ครับ
ไม่รู้มันสะใจอะไรกันนักกันหนาทีแรกก็ไปเข้าข้างไอ้คนหมดไอ้ลุงพลหมดนะ
อืม ครับอืมอืม
ไอ้พวกที่ดังๆนั่นน่ะ
ครับ
แล้วมันกลับตาลปัตรนี่มันมีนี่แหละมันบ่งบอกถึงอะไรหรือไอ้หมอหน้าดำอีกคนหนึ่ง
อืมครับ
แล้วก็ไอ้ อะไรฤาษีอะไรไอ้ลิงไอ้ฤาษีอะไรเนี่ย
<laughs> ไอตัวลายๆนั่นเหรอ
นั่นแหละ
<laughs>
โอ้โห
เอาพี่รู้จักมันเหรอเนี่ย
เมื่อไหร่มันจะโดน เมื่อไหร่มันจะโดนสักที
<laughs> เขาเลิกเริ่มจะไม่อยากรู้จักมันแล้วพี่ยังจำมันได้เหรอ
มันไม่อยากจะจำหรอกแต่มันเห็นมันก็รู้เลยนะ
ใช่ไหมเออ
แต่มันตัวมันก็รู้เลยแหละสันดานมันน่ะ
<laughs>
มันบ่ย่ำมายีมันสะใจอะไรตรงไหน
มันเอาวันนั้นมันเอาโซ่มาด้วยนะพี่มันใส่ชุดนักโทษ
ตอนนั้นแหละ
มันเอา
มันเยอะมันเย้ยมันโอ้โห
เออ มันเอาโซ่อันบักใหญ่ผมแล้วสงสารเวทนาสังขารมันแบกโซ่อยู่อะ
ที่แรก มันก็เข้าข้างมาทางนี้นะ
มันบอกว่าจะไปติดคุกแทนลุงพลไม่เห็นลุงพลเออ
ทุกฝ่ายตั้งแต่ไอ้ปลาไอ้ หมูไอ้หมาอะไรก็ไปขายที่ที่ไหนน่ะ
เอออืม
จะมาช่วยน่ะ
อืมครับอืม ครับผม
จนมัน เนาะจนถึงขนาดนี้แล้วไม่รู้จะทำยังไงแล้วทีเนี้ย
ครับ
ไอ้เราก็เชื่อมาตลอดนะดูข่าวดูเราดูเหตุผลนะไม่ใช่ว่า
ครับ
ข่าว เราเชื่อเราก็ดูกับสถานการณ์
ครับ
ที่มันเกิดขึ้นที่มันผ่านมาน่ะมันคาราคายังไงก็ไม่รู้
ครับ
ดูแล้วมัน ไม่น่าจะมาถึงจุดนี้ได้เลยเนาะที่มันผ่านมาเนี่ย
อืมครับ
เหมือนเล่นเลาะแหละเลาะแหละกันอยู่อย่างนั้นแหละ
อืม ครับผมพี่มันเขี้ยวใช่ไหมมันไส้ใช่ไหม
มัน
มัน
ทั้ง
โมโหแทนใช่ไหม
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
อืมถ้าเป็นพี่นี่พี่ออกมาประกาศโป้งๆแล้วใช่ไหม
ก็สู้ไปเลยไงก็พูดไปเลยไง
ครับอืม
เออ แล้วจะไปไว้หน้ามันทำไมเราไม่ได้ทำ
เอา พี่สมมุติว่าพี่ออกมาพูดใช่ไหมออกมาพูดว่าอย่างงู้นอย่างนี้พี่ก็จำได้หรือเปล่าว่าแม่เด็กเขาบอกว่าถ้าไม่มีหลักฐานก็จับแม่ไม่ได้แล้วพี่จะทำอะไรอ่ะ
นะ สมมติ ได้อันนี้ก็
<laughs>
แล้วหลักฐานที่ลุงพล ที่มันผ่านมานะมันชัดเจนไหมล่ะ
ครับ
มันชัดเจนไหมล่ะ
อืม
มันจะผูกมัดเขาได้ไหมล่ะ และเหตุจูงใจเขาล่ะ
ครับ ครับ
เหตุเรื่องอะไรล่ะที่ผ่านมาก็มียาเสพติดอะไรเข้ามายุ่ง
อืมครับ
และพยานที่บ้านเขาก็เห็นและสดิ้งก็เห็น
ครับ ครับ
ทำไมสอบสวนสดิ้งล่ะ
เอออันนี้เห็นด้วยสดิ้งก็เห็นเพราะสดิ้งไม่ได้หลับเนาะ
แล้วแม่บอกว่าให้สดิ้งหลับนะ
เออเออเออสดิ้งมันต้องเห็นน่ะเออ
ก็รู้แล้ว ทำไมไม่สืบตรงนี้ทำไมไม่เจาะตรงนี้
เอออันนี้พี่พูดเข้าท่าดีนะเพราะว่าสดิ้งมันไม่ได้หลับเลย
ก็นั่นแหละ
ครับ
ที่ผ่านมาแหละมันมีพิรุธหลายอย่างกับแม่ชมพู่นะ
อืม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 ครับอืมตามนี้นะครับท่านผู้ชม แล้วนะครับ เขาดูอยู่หรือเปล่าเนาะนี่นะครับอยากให้ เจ้าตัวคนที่เคยอยู่ในคุกนะครับเขามาเล่าให้ฟังนะครับเขาบอกว่าอยากจะฝากป้าแตนนะครับเวลาไปเยี่ยมลุงพลเนี่ยนะครับไปบอกสักหน่อยสักคำสักนิดสัก 4-5 คำอยากจะฝากตรงนี้ไปถึงลุงพลนะครับเนาะครั้นผมจะพูดเองผมก็พูดไม่ถูกนะครับว่าอยู่ข้างในเนี่ยเขาบอกว่ามีอะไร 5 อย่างอยู่ข้างในนั่นแหละท่านผู้ชมนะครับเนาะถ้าคนไม่กระทำความผิดเนี่ยนะครับไปหาตรงนั้นแหละนะครับ แล้วก็จะไม่โดนนะครับเขาจะช่วยเฉพาะคนดีนะครับ นะครับ